สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีธนูแล้วก็ลัคนาธนู เข้าสู่ช่อง Cafe Horo ค่ะ คลิปนี้พี่หมอจะอ่านการงานแล้วก็การเงินค่ะ เราเดินทางถึงเดือนสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน ธันวาคม 2567 เรามาดูกันซิว่าการงานแล้วก็การเงินในเดือนสุดท้ายของปีนี้นะคะ ราศีธนูและลัคนาธนูเนี่ยจะเจอกับอะไรบ้างนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว พี่หมอจะขอเริ่มเปิดที่การงานก่อนเหมือนเดิมนะคะ ขออนุญาตนะคะ ชาวราศีธนูแล้วก็ลัคนาธนูทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนของทุกคนนะคะ ในการหยิบไพ่นะคะ มาดูกันว่าการงานในช่วงเดือนธันวาคมธนูจะเจอกับอะไรบ้าง The Empress 10 ไม้ เอ้ย 10 อะไรล่ะ 4 ไม้ ไปซะและ ลิ้นพี่หมอนะ 4 ไม้นะคะ ควีนถ้วย ว้าว Wheel of Fortune ค่ะ 2 ถ้วย อ่ะ มาจริง อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้ 9 ไม้ โอ้ย ตายแล้ว พี่หมอ จะเอา 10 ให้ได้เลยเนาะ 4 เหรียญ ธนูบอกแค่ 9 ก็เหนื่อยละ แค่ 9 ไม้ก็เหนื่อยละ อย่าต้องมาถึง 10 เลย 3 ดาบ 10 ถ้วย มี 10 ถ้วยนะคะ แล้วก็ไพ่เดทค่ะ ส่วนตัวมองว่าก็โอเคนะคะ เดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ชิลๆนะ สำหรับพี่หมอนะ ก็มีความเหนื่อยบ้างตามเรื่องตามราวตามปกติในการทำงานนะ มี 9 ไม้นะคะ แต่มีปัญหาบ้าง มีอุปสรรคบ้างนะคะ มีเรื่องจุกจุกจิกยุ่มยุ่มยิ้มยิ้มน่ารำคาญใจบ้างนะคะ มาจากไพ่3ดาบ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ก็ต้องบอกว่าพลังงานแล้ว energy นะคะ รวมถึงสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นจริงๆเนี่ย มันกลับเป็นไปในทิศทางที่ค่อนข้างดีนะเดือนนี้ชาวราศีธนูแล้วก็ลัคนาธนูเนี่ย พี่หมอมองว่า สบายๆชิลๆนะคะ โดยส่วนใหญ่เนี่ย งานเนี่ยราบรื่นดี ก็ พูดไปแล้วนะ ใน part ของอุปสรรคปัญหามันมีได้บ้างเป็นเรื่องปกติเลยค่ะของการทำงาน แต่ว่าชาวราศีธนูสามารถรับมือกับทุกๆเรื่องราวที่มันจะเกิดขึ้นได้แน่นอน มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ มันไม่ใช่เรื่องที่เราเนี่ยไม่สามารถจะรับมือกับมันได้ค่ะ บวกกับในช่วงเดือนธันวาคมสิ่งที่พี่หมอเห็นแล้วมองว่าโดดเด่นสำหรับชาวราศีธนูที่สุดก็คือเรื่องของผู้คนนะคะ ชาวราศีธนูแล้วก็ลัคนาธนูเนี่ย มีผู้คนที่รายล้อมเราเนี่ยเต็มไปด้วยคนที่ ใช้คำว่า ส่งผลต่อหน้าที่การงานเราในทิศทางที่ดีค่ะ เพื่อนร่วมงานที่ดี เจ้านายที่ดี ลูกน้องบริวารที่ดีนะคะ ต่อให้พวกเขาสร้างปัญหานะ มี3ดาบ ก็ไม่ได้แบบเป็นเรื่องราวใหญ่โตค่ะ แล้วก็ มองว่าธนูก็ จะบอกว่าไง เหมือนเข้าใจด้วยนะ เข้าใจในปัญหานั้นๆ อะไรอย่างเงี้ย อาจจะรู้สึกรำคาญใจเวลาที่มันเกิดเรื่องราวขึ้นมาได้ค่ะ แต่ว่าไม่ได้ขุ่นเคืองใจอะไรกับใครขนาดนั้นนะคะ มองว่าก็ค่อนข้างที่จะอยู่ในจุดที่ดีอยู่ดีนั่นแหละนะ ราศีธนูและลัคนาธนูนะคะ มีไพ่ของผู้หญิงขึ้นเยอะ ส่วนตัวเนี่ยพี่หมอมองว่าถ้าคุณเป็นผู้ชายนะนั่งฟังอยู่นะคะ ผู้หญิงจะอุปถัมภ์ทำให้หน้าที่การงานของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ แต่ในขณะเดียวกันถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็มีความหมายเป็นไปได้ว่าคุณเนี่ยจะเข้าไป support คนอื่นๆแทนนะ คุณเนี่ยเป็นเหมือนคนที่แบบเป็นที่พึ่งของพวกเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็อย่างที่บอกกลับด้านกันเนี่ย จริงๆไม่จำเป็นนะ ต้องบอกว่าไม่จำเป็นว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่นั่งฟังอยู่นะ พี่หมอขออภัยนะคะ พี่หมอพลาดนะ ไม่จำเป็นเลยค่ะว่าคุณที่ฟังอยู่เป็นผู้ชายหรือผู้หญิง แต่คุณมีโอกาสที่จะมีผู้หญิงคนหนึ่ง support คุณอยู่ หลายคนก็ถามว่าเป็นผู้ชายได้ไหม ถ้าเป็นผู้ชายจะต้องเป็นคนที่มีความคายนิดนึงเป็นคนใจดีอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนแบบ อ่อนโยน มี feel เหมือนผู้หญิงมากกว่าผู้ชายอยู่ดีนะคะ เป็นผู้ชายใจเย็นก็ได้ค่ะ เป็นผู้ชายอ่อนโยน เป็นผู้ชายที่มีคำพูดคำจานุ่มนวลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถเป็นได้ค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ในขณะเดียวกันคุณเนี่ยก็ต้องเป็นฝ่ายไปเป็นที่ปรึกษา support คนอื่นๆเหมือนกัน มันกลับด้านได้นะคะ หรือบางคนแจ็คพอตนะ มาทั้ง2เวอร์ชันเลย เราเนี่ยก็มีผู้ใหญ่ที่ support เรา และในขณะเดียวกันก็มีผู้น้อยที่เราต้อง support เขาเหมือนกันนะคะ สามารถเกิดขึ้นได้ แต่โดยรวมเนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงเดือนที่ชิลๆสบายๆนะคะ ถ้างานมันจะยากมันจะหนักมันจะเหนื่อยมันจะมีราวๆช่วงกลางเดือนค่ะ ส่วนปัญหาอุปสรรคจุกๆจิกๆเนี่ยก็มีมาทิ้งทวนก่อนที่จะ เข้าสู่ช่วงวันหยุดยาวนะ ที่พี่หมอเห็นนะ ข้อดีอีกหนึ่งข้อนะคะของชาว ราศีธนูแล้วก็ลัคนาธนูก็คือเรื่องของความก้าวหน้านะคะ ในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยหลายๆคนมีโอกาสในแง่ของความก้าวหน้า แต่ว่าก้าวหน้าของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนก็คือการเลื่อนขั้น บางคนก็คืองานที่เราทำมาตลอดทั้งปีเนี่ยมันเหมือนมันเคลื่อนที่ไปข้างหน้า หรือแบบงานที่ก่อนหน้านี้มันหยุดชะงักเนี่ยมันก็ถึงเวลาที่มันจะได้เดินหน้าต่ออะไรประมาณนี้ค่ะ ช่วงเดือนธันวาของคุณเนี่ยเป็นแบบนี้นะคะ ก็ ส่วนตัวมองว่ามันเป็นช่วงสบายๆชิลๆนะ จริงๆนะ รู้สึกว่าอิทธิพลของไพ่3ดาบแล้วก็ไพ่9ไม้มัน ไม่ได้เป็นปัญหาให้เราขนาดนั้น แต่ว่าในเมื่อไพ่ขึ้นก็พูดไปแล้วเนาะว่าเราจะต้องรับมือกับเขาในช่วงไหนและจะเข้ามาในลักษณะประมาณไหนนะคะ การงานถือว่ายังมีความมั่นคงและตอบโจทย์ชาวราศีธนูแล้วก็ลัคนาธนูอยู่พอสมควรค่ะ ก็เลยถือว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนเนาะเป็นเดือนสุดท้ายที่ค่อนข้างดีเลยแหละ จริงๆถ้าไม่ขึ้นไพ่3ดาบ9ไม้เนี่ย แล้วก็ไพ่ไปแบบว้าวๆกว่านี้หน่อยนะ คืออันนี้มันเป็นชิลๆนะ สบายๆ แต่ว่าสำหรับพี่หมอไพ่มันยังไม่ได้ว้าวขนาดนั้นนะคะ แต่ก็ถือว่าเนี่ย ให้ไว้แบบโน2โน3เลยนะลำดับความโชคดีหรือว่าหน้าที่การงานที่มันแบบ perfect มันดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในช่วงเดือนธันวาตอนนี้ธนูเนี่ยได้อยู่สักที่2ที่3ที่1ให้พิจิกเขาไป <laughs> พิจิกเขาโหยแบบตอนนี้คือไม่มีอะไรล้มเขาได้นะคะ ก็ประมาณนั้นนะคะ ส่วนสถานการณ์อื่นๆนะคะ มันจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาอีกหนึ่งเรื่องด้วยค่ะ ซึ่งถ้ามันไม่ได้ไปข้องเกี่ยวกับเรื่องของความก้าวหน้า หรือว่าเรื่องของ การเดินหน้าที่พี่หมอพูดไปแล้วเมื่อกี้เนี้ยค่ะการเลื่อนคงเลื่อนขั้นอะไรอย่างเงี้ย บางคนสามารถพูดถึงการเดินทางไปทำงานค่ะนะ มันเป็นการเคลื่อนที่ เป็นการเปลี่ยนแปลง แบบเดิมทีเนี่ยเขาให้เราเนี่ยอยู่แต่ในออฟฟิศเดือนนี้อยู่ๆเขาให้เราไปทำงานข้างนอกไปพบปะผู้คนอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นแบบนี้ได้นะคะ เกี่ยวข้องกับการเดินทาง หรือเดิมทีเนี่ยทำงานอยู่ตรงนี้เดือนนี้ถูกย้ายไปทำงานอยู่ที่อื่น แต่ว่ามันก็โอเคดีอยู่ดีนั่นเองนะ เพราะว่าพลังงานโดยส่วนใหญ่เนี่ยมันขึ้นคำว่าราบรื่นมา มีผู้ใหญ่ support มีผู้คน support เรานะคะ ก็ถือว่าตอบโจทย์เดือนสุดท้ายของปีค่ะ พอสมควรเลยนะ ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะคะ ทุกคนชิลๆสบายๆนะคะ แต่ว่ามันจะมีช่วงจังหวะที่เราอาจจะพึ่งพาใครไม่ได้เนาะ ต้องช่วยเหลือตัวเองก็มีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าโอ้ยธนูเอาอยู่ค่ะ สบายๆนะ อันนี้ก็คือการงานนะคะ ของชาวราศีธนู แล้วก็ลัคนาธนูในช่วงเดือนธันวาคม เอาละมาส่องการเงินกันบ้างค่ะ การเงินนะคะ ของชาว ราศีธนูและลัคนาธนูนะคะ ในเดือนธันวาเป็นยังไงบ้าง เป็นเดือนเกิดของราศีธนูหลายๆคนด้วยนะ เดือนนี้ 2ดาบ ควีนเหรียญ 3ถ้วย เดวิล มีเรื่องของธุรกิจกิจการการ อ้าว เนี่ย Wheel of งั้นเดี๋ยวพี่หมอจะอ่าน part ธุรกิจกิจการที่ จะบอกว่าไงดีอะ เงินกับงานมันอิงกันอยู่แล้วนะคะ นั่นคือเหตุผลที่พี่หมอจับ2เรื่องนี้ไว้ในคลิปเดียวกันนะ ก็ เดี๋ยวจะพูดการเงินจบแล้ว เดี๋ยววนเข้าการงานให้ของคนทำธุรกิจกิจการนิดนึงนะคะ มันมีความเชื่อมโยงนะ อ้าว The Empress 8ถ้วย 2ถ้วย ไพ่หน้าตาซ้ำๆเยอะนะเนี่ย 8ดาบ โอเคค่ะ ยังคงยืนยันในแง่ของการมีคนช่วยเหลือ มีคน support นี่เห็นมาถึงกระทั่งเรื่องของการเงินนะคะ ขอพูดเรื่องของ part ของคนที่มีความคิดหรือว่ามี ความต้องการนะที่จะทำธุรกิจนะลงทุนร่วมหุ้นอะไรกับใครนะคะ ในช่วงก่อนหน้าเนี่ยคุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่สามารถทำได้นะคะ การเงินเนี่ยมันยังไม่ตอบโจทย์หรือว่า คู่ค้าของเราเนี่ย คู่ค้าของเราเองเนี่ยยังไม่ได้ทำให้เรารู้สึกแบบปลอดภัยอ่ะแบบเอ้ยยังชั่งใจอยู่ว่ายังไม่อยากทำกับคนคนนี้ หรือว่าจะเป็นที่ตัวธุรกิจเองเลยก็ได้ค่ะ ซึ่งมาในเดือนนี้พี่หมอมองว่ามีเกณฑ์และที่จะทำนะคะ มีเกณฑ์แล้วเห็นแล้วนะคะ มีเกณฑ์การลงทุนเกิดขึ้น มีเกณฑ์ของการตัดสินใจเกิดขึ้น แต่อยากจะให้ระมัดระวังเพราะว่าเดวิลก็ขึ้นเตือนนะคะทุกคน ข้อเสนอเงื่อนไขนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะ มันมีโอกาสที่ไม่ยุติธรรมกับเราเหมือนกัน หรือเขาให้เราระมัดระวังเรื่องเอกสารสัญญาต่างๆนานาในการที่เราจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวอะค่ะ ก็พยายาม ดูตรงนี้ให้ละเอียด แต่ถ้าถามพี่หมอ มันจะเป็นอย่างที่คุณคิดค่ะ ก็คือผลสุดท้ายแล้วเนี่ย สิ่งที่คุณกำลังจะทำเนี่ย มันจะประสบความสำเร็จ แต่ความสำเร็จนั้นมันอาจจะยังไม่ได้เข้ามาทันทีทันใดในเดือนนี้นะคะ อันนี้พูดก่อนนะ ซึ่งแน่นอนว่าผลตอบแทนที่ตามมาเนี่ย มันก็จะยังไม่ได้เกิดขึ้นในเดือนนี้นะ อันนี้เราเห็นเรื่องการเงินที่โดดเด่นแล้วมันข้องเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจกิจการค่ะ ซึ่งไปตรงกับ part การงานที่พี่หมอพูดเมื่อกี้เลยนะคะ ก็คือมันมีสิ่งที่เหมือนกับว่าเราไม่ตัดสินใจหรือว่าเรายังไม่ทำในก่อนหน้านี้เนาะ พอมาในเดือนธันวาเนี่ย คุณจะลงมือทำซึ่งมันเป็นเรื่องนี้ได้ด้วย อันนี้ก็คือนิดนึงเนาะที่จะวนกลับเข้าไปที่เรื่องการงานนะ ก็คือมีการตัดสินใจลงทุนร่วมหุ้นอะไรกับใครนะคะ แต่ว่าให้เขาเตือนให้เราเนี่ยพยายามแบบ เขาเรียกว่าพิจารณาให้ดีค่ะว่า จริงๆไพ่เนี่ย ไม่ได้ให้เราช้าขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้ให้เราเร็วนะ มันมีทั้งความแบบทั้งช้าและเร็วอยู่ในตัว ใช้คำว่าเหมาะสมดีกว่านะ พิจารณาอะไรด้วยเหตุด้วยผลนะคะ อย่าใช้อารมณ์ แล้วก็พยายามแบบมีสติมีความรอบคอบนะ ทุกอย่างมันจะค่อยๆดี ในตัวธุรกิจถ้ากำลังสงสัยว่ามันจะดีกับเราจริงๆไหมเนี่ย ไพ่เขาขึ้นคำแนะนำมาว่ามันมีคนหนึ่งเนี่ยเห็นไหม มันมีอยู่คนหนึ่งที่คุณสามารถไปขอคำปรึกษาจากเขาได้ค่ะ หรือถ้าคุณไม่รีบร้อนนะ คุณทิ้งหุ้นส่วนหรือว่ากิจการนี้ไปก่อน คือปล่อยไปก่อน มันจะมีโอกาสใหม่เข้ามาแทน แบบนี้ก็ได้นะ อันนี้ขอเน้นที่เรื่องการลงทุนนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันขึ้นไพ่เตือนมาด้วย ในความรู้สึกดีงามของมันเนี่ย มันมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาอยากเตือนให้เราระมัดระวัง พิจารณาให้รอบคอบนะคะ ต่อมานะคะ การเงินเรื่องอื่นต้องบอกว่า ใน part รายรับเนี่ย ก็ถือว่าเดือนนี้ก็มีโอกาสดีๆทางการเงินเข้ามาเรื่อยๆนะคะ มาเรื่อยๆ ไม่ได้มาแบบ เป็นก้อนใหญ่อะไรขนาดนั้น แต่ว่าก็จะมีเข้ามาแบบสม่ำเสมอมาเรื่อยๆ มาให้เราได้ใช้ แต่ว่า สิ่งที่พี่หมอมองว่าเดือนเนี้ยมันเป็นปัญหา ของชาวราศีธนู แล้วก็ลัคนาธนูมันกลับไม่ใช่รายรับค่ะ <laughs> แต่พี่หมอมองไปที่ประเด็นของรายจ่ายหรือการจ่าย อย่างเรื่องการลงทุนนี่ก็เป็นละหนึ่งปัญหาแล้วเนาะ ที่เราจะต้องคิดเยอะนะคะ ส่วนรายจ่ายเนี่ยก็จะเข้ามาในรูปแบบของการเสียเงินในลักษณะถูกหลอก ถูกโกง ถูกทำให้เสียทรัพย์ บรรดามิจฉาชีพต่างๆนานา แม้กระทั่งการถูกหยิบถูกยืมจากคนที่เรารู้สึกแบบ ใกล้ชิดสนิทสนมนะ เราไม่สามารถปฏิเสธคำขอของเขาได้อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วประเด็นนะ ธนูก็ใจดีซะด้วย ที่พี่หมอเห็นนะ ธนูก็ใจดีซะด้วยสิ ก็จะช่วยเขาซะด้วยนะคะ ถามว่ามาจากใครได้บ้าง โอ้โห คนใกล้ตัวใกล้ชิดสนิทสนม คู่ครองคนรักนะคะ ระวังนะช่วงนี้นะ เขากำลังแบบ จะใช้คำว่าอะไรดีอะ จะบอกว่าเขาไม่ได้มาหลอกอะไรเราก็ได้แต่เราเนี่ยหลงเขาอยู่นะอยากจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นให้เขานะคะไพ่เขาให้เราพิจารณาให้ดีก่อนนะเราจำเป็นต้องจ่ายเยอะขนาดนั้นไหมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือถ้าเข้ามาใน part ของการต้องการความช่วยเหลือจากเราจริงๆเนี่ย ก็ให้ดูให้ดีว่าเรื่องที่เขามาขอให้เราช่วยเนี่ย มันจำเป็นมากน้อยแค่ไหนแล้วกันเนาะเอาประมาณนี้แล้วกันนะคะบางทีก็ไม่ต้องเป็นคู่ครองคนรักก็ได้ตรงนี้ยังเป็นเพื่อนฝูงนะคะแม้กระทั่งคุณพ่อคุณแม่ ญาติผู้ใหญ่ที่เรารู้สึกว่าเรารักเขาอะค่ะนะ ก็ระวังเอาไว้นิดนึงแล้วกันนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆในเดือนนี้ พี่หมอก็มองว่ามาในเรื่องของสุขภาพนะคะ อารมณ์มันเหมือนเสียซ้ำซากอะ เสียซ้ำเสียซ้อนอะ จ่ายไปแล้วก็ไม่หาย ต้องจ่ายอีกถึงจะหายอะไรเงี้ย บางคนนะเดือนนี้อยู่ๆก็มีปัญหาตาเจ็บ นี่จริงๆยังไม่อยากอ่านสุขภาพนะคะ แต่ว่ายกตัวอย่างแล้วกันนะ เพราะว่ามันมีทั้ง2ดาบแล้วก็8ดาบ 2ใบนี้เป็นไพ่เรื่องดวงตานะคะ อยู่ๆก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพเนี่ยเข้ามานะ อยู่ๆก็รู้สึกว่าเคืองๆตา ตอนแรกเนี่ยเราก็แค่แบบเคืองๆคันๆ เราก็คิดว่ามันคงไม่เป็นอะไรมากนะ ก็ไปซื้อยา เภสัชเนี่ย ปรากฏว่าเราไปเจอกับเภสัชที่ไม่ได้เก่งนะคะ หรือว่าตัวเราเนี่ยคะเนร่างกายตัวเองผิด แล้วก็อธิบายให้เขาฟังผิดก็ได้ค่ะ เขาก็เลยจัดยามาตามที่เราอธิบายอะเนาะ ปรากฏว่าไม่หาย เป็นหนักกว่าเดิมอีก ก็ต้องไปเสียยา เสียค่าหาหมอเข้าโรงพยาบาลไปตรวจเป็นเรื่องเป็นราวอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหม มันมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นได้นะคะ เกี่ยวกับสุขภาพ การเสียเงินแบบซ้ำซ้อนนะคะ รายจ่ายแบบซ้ำๆอ่ะ เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย ระวังให้ดีนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับยวดยานพาหนะการเดินทางนะคะ ก็จะเกิดขึ้นเยอะนิดนึงในเดือนนี้ รวมถึงการใช้จ่ายในลักษณะการทำบุญช่วยเหลือคนอื่น ทำทานก็ทำเยอะเหมือนกันเดือนนี้นะคะ ชาวราศีธนูแล้วก็ลัคนาธนู ก็ถือว่า คืออย่างที่พูดน่ะ รายรับเนี่ยไม่แย่เลยมาเรื่อยๆนะ ยิ่งใครเป็นสายฟรีแลนซ์เนี่ย พี่หมอนั่งมอง โอ้โห เดือนนี้มีโอกาสจับโปรเจกต์ใหญ่ๆหลายโปรเจกต์เลยค่ะ หรือแม้กระทั่งทำงานประจำเนี่ยก็มีโอกาสได้แบบเงินเดือนปรับขึ้นนะคะ เดือนนี้นะ มีเกณฑ์เรื่องเงินเดือนปรับขึ้น มีเกณฑ์เรื่องค่าคอมโบนัส โอ้ เดือนสุดท้ายโบนัสมากันหลายราศีเลยนะ บางราศีก็ไม่ขึ้นนะ ไม่ได้ขึ้นทุกราศีนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ขึ้น มันก็เป็นที่เข้าใจได้เนาะ ว่าส่วนใหญ่มักจะได้โบนัสกันช่วงเดือนนี้นะคะ ก็นั่นแหละค่ะ จะมีอะไรแบบเนี้ยเข้ามา เพราะฉะนั้นใน part รายรับไม่ได้เดือดร้อนค่ะ แต่ว่าใน part ของค่าใช้จ่ายเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวัง แล้วก็พิจารณาให้รอบคอบ ก่อนจะจ่ายอะไรออกไปในแต่ละบาทแต่ละสตางค์ในเดือนนี้เท่านั้นเองนะคะ ก็จบแล้วสำหรับการงานแล้วก็การเงินนะคะ ของชาวราศีธนูแล้วก็ลัคนาธนูนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคม ก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์เนาะ เราพยายามหาประโยชน์จากการฟังคลิปเหล่านี้ให้เจอนะคะ อันไหนเป็นคำเตือน ไม่ต้องเครียดค่ะ ก็ให้คิดซะว่าจิ้งจกทักอะไรอย่างเงี้ย เนาะ จิ้งจกทักเรายังเชื่อเลยบางทีอะเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้มองมันเป็นเรื่องแบบ เป็นเรื่องที่ระมัดระวังได้ก็ระมัดระวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใน part ดีเนี่ย มันมีโอกาสดีๆอะไรเข้ามาก็ให้คว้าไว้อะไรประมาณนี้นะคะ มันก็จะเรียกได้ว่าเจอประโยชน์และเจอประโยชน์ในการเข้ามานั่งฟังนะคะ ยังไงก็ขอฝากคลิปความรักความสัมพันธ์นะคะ ที่จะออกตามมาด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ คลิปที่ข้องเกี่ยวกับปี 68 เดี๋ยวทยอยออกมาเรื่อยๆละ เพราะว่าอ่านคลิปของเดือนธันวาจบแล้วก็ไม่มีอะไรต้องกังวลละ ก็จะกลับไปอ่านภาพรวมของปี 68 ให้ฟังนะคะ ฝากทุกคนให้รอติดตามกันด้วยนะคะ ยังไงก็ขอขอบพระคุณทุกคนที่นั่งฟังพี่หมอมาจนถึงตอนนี้นะคะ ขอบคุณทุกการ support เลยค่ะ การกด like การกดแชร์ แม้กระทั่งการคอมเมนต์ติชมต่างๆนานานะคะ ใครที่ ยังไม่ได้กดติดตามกันนะ ฟังแล้วก็รู้สึกว่า ก็พอได้นะอะไรอย่างเงี้ย เราก็อยากจะสนับสนุนกัน support กัน เกื้อกูลกันนะคะ เอ็นดูกันอะไรใดๆนะคะ ก็สามารถ กดติดตามกันได้นะคะ ขอขอบพระคุณทุกคนมากๆ อะไรที่พี่หมอทำผิดพลาดไปนะคะ ทางเจตนาไม่ จริงๆจะมันไม่มีอะไรหรอก ไม่มีการเจตนาทำอะไรหรอก แต่ว่าไม่รู้ตัวแล้วกันนะคะ ก็ต้องขออภัยทุกคนล่วงหน้า เช่นการพูดแบบ ทำบางคำพูดอาจจะทำให้บางคนที่เขาเซนซิทีฟอะฟังแล้วมันอ่อนไหวอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องขออภัยล่วงหน้านะคะ แต่ว่า ยังย้ำคำเดิมแล้วกันนะ อาจจะเบื่อฟังแล้วแหละ แต่ก็ต้องย้ำค่ะว่าเจตนาในการมานั่งทำช่องเนี่ย ก็คืออยากจะ ถ้าในมุมตัวเองคือการพัฒนาตัวเองนะคะ อ่านทุกๆวันเนี่ยเราก็เก่งขึ้นด้วยนั่นแหละค่ะ แล้วก็ อยากจะ ให้ทุกคนหาประโยชน์จากคลิปให้เจอ แล้วก็ได้ประโยชน์ได้พลังงานบวกกลับไป อันนั้นก็คือเหตุผลหลักๆนะคะ ประมาณนี้ ขอบพระคุณชาวราศีธนู แล้วก็ลัคนาธนูทุกท่านนะคะ เอาไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ